สบายดีพี่น้องสุขุสุคนอ้นน้อยเฮ็ดเพียงนะ
ปูสลีสบายดีพี่น้อง
งามแถวมื้อนี้
เอา งามจ้ะ
หน้าขาวจุนพูน
โอ้ที่รักมาเหอะขนาดเขาแล้วเนาะ
ยิ้มหวานแท้ที่รักบ่เอามาให้นี่
แม่น
โอ้
บาเต้เอามาใหาย
ที่รักเพิ่นเอาหมักสลีเอาผักกะหล่ำ
หมักแตงหมักนาว หมักสเวอร์
โอ้ ครบสุด คักขนาด
มีหมักนาวพร้อมพ่อหมักนาว
ฝากติดตามน้องเคยเด้อพี่น้องเด้อน้องเคยเด้อ
น้องเจอเลย
<laughs>
สบายดี
บ่าวเต้
เฮ้ยน้อง
ฝ่าฝนมาแนวนี้แหละความหัก ข่อยปีกายนี่ก็ผ่าพ้นผ่าแดดมา บ้านนี้ซุมเจ้าก็ผ่าพ้นผ่าแดดมา
โอ้ย
ปุ่น
มาให้บอกไหวว่าหนอสำคัญเด้ออ้น
หน่อไม้หวาน
น้องไม่หวาน
ทำไมหวานบ่นี่ฮะ
หน่อหวาน
เห็ดมกเนาะ
เห็นมกแล้วก็ขัวได้ขัวเป็นใส่ตู้เย็นเนี่ยหลายขนาดได้เขาซอยเต็มกระทางเนี่ย เรือน
เอาปั้นเช้าหน่อยในหนอหนึ่ง
เอาให้ได้ถุงหนึ่ง
บ่หน่อไม้
ฮะ
หน่อไม้
หน่อไม้ได้
เออน้องไม่เอาให้แล้วหนอนึงเอาไว้หนอนึง
เฮากินบ่เบิดดอกอ้นเอ้ย
ปันภาษานั้น อันนี้ค่ะปั้นแล้วมักเสเวอร์พักยังในหายแล้วแหละหมักแตงหมักเติงนี่ค่ะ
นั่นแหละนะ ปั้นแล้วบ่
ปั้นแล้วได้หายนะสาวนำ แล้วว่าวันมากินนี่ก็เลยเอาหายแล้วเลย มีแต่สิเอาหน่อไม้และหายแล้วหน่อหนึ่ง
แนวนั้น เอาหน่อไม้ให้อีกหั่น
นี่หน่อนะเพื่อนไปหายแล้วเลย
ว่าฝนตกอ้าลงมาฝนบ่ห้ำหัวเนาะว่ะ มาฮอดพี่เฉยเด้อพี่น้องเอ้ย คือกันขนาดเนาะ
เออคือกัน
จำพอจังได้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> คือกันหวังไหนวะ มันหนึ่งจอที่หนึ่งอ้วน
คือเด้อบ่ เบิ่งท้องฟ้าอากาศนี่ ตกอ้าลงมาก็เศร้าเลย พ้นบางหนึ่งนี่
เป็นยังไงวะมันก็เป็นยัง
บ่าวเต้มาฮอดพอดี
มันซื้อๆนี่ยางมันออกเป็นปาดนี่
ไก่พอทาวันก็เพิ่นจงไว้อยู่ในนี่ฮะ
เป็นอะไร
ยังอยู่ตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง
หอมเลยละไม้
ที่เหลือเพิ่นก็เอาลงไปเฮือนพ่อใหญ่พงเบิด
เนาะ
ปาด
และเพิ่นก็ได้ซื้อแหนมเนืองได้มาให้อีกพี่น้องเอ้ย บ่าวเต้
แม่จะบอกว่าเปิดมันหนูเต็มเลยเขาไป
บ่ได้จังเอาไปให้ก็ได้
เขาเป็นถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้านของพี่น้อง
สิ้นร้ายขนาดได้สิ้น
โอ้หลายเนาะ
ซีนบ่
นอเดียวนี่ก็เหลือแล้วคน
กินบ่เบิดแล้วหน่อเดียวนั่นก็ได้
จะมาใหญ่แท้
สำคาอ้นน้อยว่าซั่น
ๆเอาเขายังเว่าสำคัญ
<laughs> อ้นน้อยเพิ่นก็สิจัดแหนมเนืองเลยพี่น้องพากันกินแหนมเนืองก่อนเนาะจักเล็กจักน้อย
นั่นแหละ
เจ้าเดิมบ่เนี่ย
เจ้าเดิมเจ้าแซ่บนั่น
น้ำแจ่ว หมูหรือว่าเขาเห็ดนี่
แหนมหมูอะไรแหนมเขามาเห็ดเป็นแหนม คือเสียงวิวเนาะทางผม
เอาไว้เนี่ย
สงสัยหน่อไม้ใหญ่บ่ลูก
หัวควันน้องว้าว
หน่อไม้ยังแกว่านะ
อ่า
หน่อไม้ยักษ์
คือจะเลยได้ดู
ມາແຕ່ໃສນີ້?
ມາແຕ່ກວດ.
ຮະ?
ມາແຕ່ກວດບ້ານເຊົ່າ.
ມາແຕ່ກວດບ້ານເຊົ່າ.
ເຮົາບໍ່ໄຫວກັບຫ້ອງເບີ 6.
ຫ້ອງເບີ 6 ເປັນແນວໃດ?
ມັນມີບັກຫຼາຍໆ.
ອີຫຍັງຫຼາຍນະ?
ມັນກໍຄືນົມເຫ່ຍ ຂີ້ດິນ ມົດ ແມງມຸມ ຂີ້ດິນກໍຫຼາຍ.
ເອີ ແຂ້ວປົ່ງຫຼືຍັງ? ໃສບອກ FC ດູ.
ປົ່ງແລ້ວອັນໜຶ່ງ.
ໃສ ແຂ້ວປົ່ງ ຫາກະປົ່ງອອກມານະ. ໂອ້ຍ ນາງວ່ອງເຂົາເອີ້ນ.
ແລ້ວ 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 ແລ້ວ.
ກິນນຳແມ່ບໍ່?
ແກງຕ້ອງຖາມ.
ກິນ
ແໜມເນືອງ.
ແໜມເນືອງ.
ກິນບໍ່ເປັນ.
ກິນບໍ່ເປັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສຸຜູ້ສຸຄົນ.
ສີບົວແມັດກັນຂະໜາດ.
ນ້ອງເຄີຍເອົາອັນໝ້ຽງມາສູ່ກິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊື້ມາແຕ່ສະຫວັນ.
ແໜມເນືອງ. <laughs> ມາກິນແໜມເນືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊ່ຊະກ່ອນນີ້ລູກ ແຊ່ແນວນີ້. ເຈົ້າສະບາຍດີປ້າລຸງແລ້ວ.
ໃສ່ຜັກ
ສະບາຍແລ້ວ.
ກະປຸ້ນເຮົາເນາະ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ຈຸບ
ຈຸບໄປ ຈານ
ຈຸບ
ໄປໃສ່
ຈຸບໃຫ້ອ່ອນກ່ອນ.
ຈານຮອງ ເອີ ໝາກມ່ວງ ໝາກເຟືອງ ມັນກໍຄ້າຍໆກັນກັບອັນນັ້ນ ໝ້ຽງໂຄດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຝົນຕົກຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນກະແຂ່ງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງ ເຮັດຫຍັງອະ ຢ່າເຮັດຫຼິ້ນ.
ໄປນາງນ້ອຍ
ໄປນາງນ້ອຍ ລາວຕັດຕໍ່ຄລິບລາວຢູ່. ແມ່ຊິຫໍ່ອັນນີ້ໃຫ້ເດີ ກັບເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ພໍເນາະ.
ເອົາໝາກມ່ວງນຳ.
ເອົາໝາກມ່ວງນຳ ໝາກເຟືອງເອົາບໍ່?
ບໍ່ມັກ.
ບໍ່ມັກ.
ບໍ່ມັກໝາກເຟືອງ.
ເອົາໝາກແຕງນຳບໍ່? ໝາກແຕງ.
ໝາກມ່ວງເດ້.
ເອົາໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງ. ເອົາ ເບິ່ງແມ່ຫໍ່ໃຫ້ ແມ່ໃສ່ແຈ່ວກ່ອນ. ເຜັດບໍ່ແຈ່ວນີ້?
ບໍ່ມີເຜັດເດ້.
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ບໍ່ ເອົາ ໜ້ອຍໜຶ່ງໂພດ.
ເອົາ
ໜ້ອຍໂພດ.
<laughs> ຂອງວ່າໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອົາ ໄດ້ແລ້ວບໍ່ບາດນີ້?
ໄດ້.
<laughs> ອ້າປາກ. <laughs> ນາງລຸງບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ອ້າປາກ. ອ້ຳ ຍຳ ຍຳ ເປັນແນວໃດ? ຍຳ.
ແຊບບໍ່?
ບອກລົດຊາດໄດ້ໄໝ?
ບໍ່ແຊບຈ້ະອັນນີ້.
ບໍ່ແຊບນີ້.
ບໍ່ແຊບ.
ອັນນີ້ອັນແຜ່ນຮອງຊື່ໆ ມັນບໍ່ມີລົດຊາດ.
ມີລົດຊາດໄດ໋ລຸງເອີຍ.
ຖ້າຊິແຊບເປັນແໜມເປັນແຈ່ວ.
ບໍ່ມັກ.
ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍກິນພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງແລກນ້ອງລຸງກໍໄດ້.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ.
ຄັ້ງແລກຂອງເພິ່ນ.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດກິນແບບບໍ່ແຊບ.
<laughs> บ่แซ่บเด้เจ้าบ่มักเนาะ บ่แม่นแนวของเจ้าเลย
แม่ปุ้งก็กินข้าวไปก็สิอิ่มเติบแล้วพี่น้องผัดเรียนบ่เต้มา
บ่ได้อิ่มปานใดดอก บ่ได้อิ่มปานใดเลย <laughs>
บ่เคยกิน บ่เคยกิน
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เคยกินพี่น้อง
เคยกินแล้วแนวนี้แล้วซาดโลดเพิ่นสิเคยกิน แม่บ่เคยพากินแนวนี้ กินอยู่หากเพิ่นบ่ได้แม่นสิกินนำแม่ได้แนวนี้นะ ก็กินอยู่ ไปมา
ลูกสาวคนโต
เอิ้นเอื้อยมาดูหาเอื้อยนางน้อยนะ
แม่ครับปุ้นยังเหลืออยู่บ่
เหลือ
เออข้าวปุ้นหมูซื้อมาเมื่อก็ยังอยู่เมื่อวานนี้ห่อ
เอื้อยนางน้อยบ่กินนำบ่
เอิ้นนางน้อยมาเนี่ยล่ะลุง
แต่เขาถามแม่เขาปุ้นยังเหลือบ่
เหลือลูก
เหลือจ้า
อยู่ใจ
ผักลายเลยเนาะ
จะอยากเฮ็ดหยัง
สิกิน
มันอยู่ในใสละโอน
เด้อยู่หั่น เดี๋ยวสิไปเอาให้
ไปนางน้อย ไปหาแม่ กินแอม แต่ขึ้นมาแม่ เออเอ้ยตัดคลิปอยู่ กิน
มาแม่นางน้อย
แซ่บแซ่บเลยแม่
ข้าวปุ้นเฮา
นางน้อยก็ว่าอิ่มแล้วนางน้อยก็ว่า
จังหวะก็ว่าอิ่มแล้วไอ้น้อง
ปั่นปั่น
เดี๋ยวมะ
ไม่หยัง
กระเทียม ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย อายบ่เตะ
เขินบ่
เกินบ่เตะแห้งพี่น้องเอ้ยอายเราแห้งเลย
เดี๋ยวอายเราแห้งอะไรอยู่เลย
อายเราแห้งอะไรพี่น้อง
อายผู้บ่าว ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องบ่ได้สนใจแต่พี่น้องหนานี่มาซะก่อน
เจ้าเด้มาเฮ็ดเฮือนก็มาแต่5 โมงเช้าพู้น
ฝนตกลิน ทางเปียกบ่เปียกเปื้อนบ่เปื้อนมา บ่ได้เป็นอุปสรรคพี่น้องเลย แม่นเขาทั้งลูกอันกั้นไว้ก็คือสิข้ามมาได้อยู่
มีคนเว้าควันตอนกินบ่จ๊ะ
เดี๋ยวนี้ปกติแล้ว
เออนางน้อยมาซาลีเก้าโค
<laughs>
มา
นางน้อยมาซาลีเก้าโค
ปกติแล้วเดี๋ยวนี้ ฝนสลีเก่าผมอีก
แซ่บปานใดเด้อ
ค่อยบ่ใส่ดอกมะเฟืองมันชม สิใส่แต่กระเทียมกับมะเขือ
มาแม่นางน้อย
ให้เพิ่นไปอนามัยบ้านพักพี่น้องเอ้ยไปปัดกวาดจากหยอกจากใย รอเบิ่งคลิปเพิ่น
ปลาโคตรหลายเลย
โคตรหลายสัตว์
หลายแล้วมื้อหน้าไปเฮ็ดอีกยังบ่แล้วกะ
บ่สู้กินหยังเนาะ เพิ่น
ดมเอากินกะ
กินหน่อยหนึ่ง
กินแน่แล้วเดียวนี้นะบังคับ แต่แรกๆมันบ่ได้กินเลยคำดมเอานั่งยิ้มอยู่ บ่กินแล้ว
กินได้
ลืมใส่
ใส่แหนม
ใส่น้ำลังจ้ะ
โอ้ยเฮาบ่เป็นห่อบนนี่ค่ะ
เด้ผักก็เด้ผักสลัดห่อ
สลัด ใส่สลัดดีกว่าบ่
<coughs> มันอันนั้นโพด มันเปียกโพดมันอันนั้น เอาจุ่มแล้วขึ้นไวๆโลด
เขาเอาอันนี้ห้องทั้งลุ่มเด้ออ้นเอ้ย ผักอันนี้หั่นใส่ทั้งลุ่ม ผักไปอยู่ทั้งเทิงแล้วเอาอันนี้ห่อแล้วมันติด บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ยเท่าเมฆในดินดีขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
ถีบเอาถีบเอาได้เดียวนี่หันได้
ปลาหมึกอ่านก็
กะหน้าเพิ่นบ่ได้เข้าคลิปนำดอกพี่น้องในเฮือน ปุ้ง มีแต่แม่ปุ้งนี่แหละพาชวนกินอยู่ตลอด กับอ้นน้อย อันซุ่มอยากจ่อยนี่ อยากจ่อยอยากจ่อยฮะ ผู้เอื้อยก็ซื้อน้ำหวานมา ซื้อขนมมา
อ้นพอแล้ว อ้นพอแล้ว ซื้อน้ำหวานมาก็กินนุ
เอ้ยนะ
กินนุอยู่แบบพอกินพอแล้วพอแล้วอยู่
แม่
<laughs> อืม
แล้วน้ำหวานตัวที่แม่ซื้อมาเมื่อเช้านี้ดิ
แม่ให้พ่อใหญ่พงแล้วลูก เอาซื้อใหม่ก็ได้ เอาให้เรากิน
ไปน้องน้อยน้ำใหม่เนี่ย
เผ็ดบ่ ที่ทาดที่ทาด
จะเป็นหลายโพด
แม่กินแบบว่าไม่
โอ้ย มือกล้องน้อยอย่ามากดให้แม่เลยนะ
อืม
ใส่เพิ่นเลยพี่น้องอื้อเลย หักมาอยู่
ใส่หมักแตง
มีผักกะทองลองใส่ดู
หมักหมู
ผักทอง
8 นาที
มาลาปลาลุง มาลาปลาลุงหันเนี่ยมา
มันเหลือแค่อื่น
แซ่บหรือบ่แซ่บการันตีลูก แซ่บหรือบ่แซ่บบอกลูก
บ่แซ่บ
เสิร์ฟขนมเลย
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ต้อง
เต้เต้สวรรค์อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้อง
ฝากติดตามเลยพี่น้อง
ช่องอีแม่ด้วย
ช่องลุงนภาสาวเซโนฝากช่องน้องเคยเพียงเด้อ
แล้วก็ฝากช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้าบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้แน่ เป็นช่องเพิ่นแน่ไป จัดการเจ้า แม่น